ครับสวัสดีครับนี่จะมาครับนี่นำเสนอตรวจเช็คซ่อมแอร์บ้าน MITSUBISHI ELECTRIC นะครับ มิสเตอร์สลิมนะครับ เป็น fixed speed นะ มีปัญหา รุ่นนี้แล้วกัน ก็ที่เห็น คอยล์ร้อน MU-SGF24VC-T1 นะครับ เสียงได้ยินนะครับ เสียง ดังอืดนะครับแล้วก็ พัดลมคอมเพรสเซอร์สตาร์ทไม่ออกนะครับอาการ โอเคทำไมเช็คได้มัลติมิเตอร์ กิฟแอมไม่ได้มาอันนี้ อย่างน้อยก็รู้ว่าพัดลมหมุน นะครับ โอเคแกะมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นแม็กเงียบนะครับ กับฝาพัดลมเป็น cap run อยู่นี่นะครับ50ไมโครนะรุ่นนี้ พัดลมปกตินะครับแต่คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงาน ดังอืดนะครับ อืดแล้วก็ตัดไป โอเคเดี๋ยววัดแรงไฟดูกันนะครับ โอเค ตั้ง AC 1,000 โวลต์แล้วกันนะครับ จะวัดตรง capa แล้วนะครับ ตรงนี้นะ cap run นี่นะ run แล้วสตาร์ท ตอนนี้ไม่ขึ้นแรงไฟนะครับ โอเควัดตรงของพัดลมนะครับ จะวัดยากนะ ของพัดลม พัดลมตั้ง 1,000 ก็ขึ้นอยู่ที่380โวลต์นะครับประมาณนั้น ของ cap run ไม่ขึ้นนะครับของคอมเพรสเซอร์ไม่ขึ้น โอเครบกวนพี่กดปิดรีโมทแล้วก็ปิดเบรกเกอร์กันช่างจะวัดโอห์ม ดูโอห์มคอมเพรสเซอร์อยู่ก่อนนะครับ ตอนนี้ overload น่าจะตัดอยู่ พัดลมมาแล้วนะครับ โอเค ปิดรีโมทแล้วครับ ตั้ง โอห์มไปวัดที่ ครับปิดแล้วนะครับตั้งที่คูณ10หรือคูณ1นะครับ ตัวใหญ่ก็คูณ1ก็ได้นะครับ โอเค zero นะ โอเค ปรับ adjust indicate นิดนึงนะครับปิดแล้ว ลอย เดี๋ยว ปิดเบรกเกอร์แล้วเหรอ
ปิดแล้ว
ไฟค้างเหรอ อ้าว งานเข้าแล้ว
ว่า
ปิดรู้สึกกิจแล้วใช่ไหมครับ
ยัง เพราะนี่ปิดเบรกเกอร์ตัวตรงข้างล่างนะ
เบรกเกอร์ของแอร์ใช่ไหมพี่
ใช่ต้องปิด circuit ใช่ไหม
อ๋อ ใช่ครับนี่ต่อสายไฟผิดนะครับเนี่ย
circuit ลูกเนี่ยต้องใส่ไอ้นี่ทำผิดเนี่ยเลยตัว
ไฟไอ้ main กับไอ้เนี่ย
ไอ้คนที่มาเดินนี่เนี่ยเดิน electric cut อ่ะ
ครับ นี่ไฟปิดแล้วยังมีไฟนะครับว่าแล้วทำไมดูดช่าง
มันลูกไหนไม่รู้
อย่างนี้มีปัญหานะครับอาจจะช่างอาจจะโดนดูดได้ไฟยังย้อนอยู่
เดี๋ยวผมเปิดให้ใหม่
แสดงว่าปิด neutral นะเนี่ยไม่ได้ปิดสายลายนะระวังกันด้วย ต้องเช็คด้วย ดีนะช่างไม่จับก่อนนะครับมีเช็ดแรมก็เช็คก่อนนะฮะแชมเปี้ยนเนี่ยแดงโล่เลยนะครับ ดูดถึงชีวิตเลยนะครับบอกไว้ก่อน เผื่อมิเตอร์วัดนี่พังนะครับ ไฟย้อนนะครับ ระวังนะฮะช่างแอร์ ปิดไฟแล้วต้องเช็คด้วยเพราะเราไม่ได้เดินสายเองนะครับตู้ main ให้มาดูนะตู้ไฟเพิ่งทำใหม่นะ มีการโดด12 ช่องนะครับ ไม่เขียนอะไรไปเลย ก็แอร์นี่ครับปิดแล้วนะครับโอ้นี่30 แอมป์เลย นี่ใส่เยอะไปใส่20 แอมป์ก็เหลือเฟือแล้ว โอเคเดี๋ยวแกะดูกันนะครับว่าอะไรผิดกันแน่นะครับ main ผิดหรืออะไรผิดโอเค มาแล้วนะครับ เช็คหัว main นะครับ หัวออก นี่ลายนะครับ มีไฟนะฮะให้เห็น neutral ลาย ตัว safety นะครับแล้วก็เป็น safety cut โอเคนี่ลายถูกบาร์ อันนี้ neutral นะครับ ground อย่างนี้ N ถูกอะไรถูก โอเคแสดงว่าผิดตัวนี้นะฮะตัวนี้ต่อเป็นสวิตช์อยู่นะฮะ2เส้นตัวเนี้ย สำคัญเวลาต่อต้องต่อให้ถูกด้วยนะครับ ถูกต้องอยู่ main B50 นะครับ งานเข้าแล้วเดี๋ยวต้องไล่ก่อนว่าเส้นไหนนะเดี๋ยวปิดผิด โอเคจำเป็นเหมือนสวิตช์นะครับ ความด้านล่างนะตัวนี้ ระวังด้วย โอเคไล่ดูแล้วมาน้ำตาล ตาลนี้จำขึ้นไปข้างบนนะครับ ตัวนี้32 แอมป์ตัวนี้ เดี๋ยวลองปิดตัวนี้ก่อนหายไหม ต้องปิดตัวนี้นะครับ ไม่ใช่คนเดินสายด้วย ดำ ดำตัวนี้เขา เส้น สีฟ้านะครับ ดำตัวนี้ ดันเอาตัวนี้มาเข้า เบเกอร์ตัวนี้นะครับ ตัด neutral นะครับตัวนี้ ตัด N ตัวนี้ เดี๋ยวนะ ตัด N มันต้องตัดลายนะครับเดี๋ยว ตัว N ตัวนี้ต้องจำ ปรากฏว่าตัด N นี้ต้องเอาสี ฟ้าตัวนี้มาจ้ำกับสีดำนะครับ ดำตัวนี้นะครับ เทานั่นแหละเทาตัวนี้ เพื่อจะออกดำไปเป็นลาย ตัวนี้ ก็เลยงงดำกับลาย ต้องตัดตัวนี้ ตัวนี้เป็นลาย ไฟสีน้ำตาล สีน้ำตาลตัวนี้ ผิดเส้นนะเส้นใน เดี๋ยวจำใหม่นะครับเอาจำใหม่ก่อน อันตรายถึงชีวิตนะโอเคเจอสายแล้วนะครับ ต้องสลับสายสีน้ำตาลนะครับเส้นนี้ ตาลตัวนี้ไปต่อกับสายดำนะครับ เป็นลาย แล้วก็สาย N สีเทา เทาตัวนี้ไปต่อกับสายฟ้านะครับ นี่นะสลับกัน ก็สังเกตง่ายๆนะครับ เวลาเราเปิดเบรกเกอร์นะครับ
เจ๊ใช้โน้ตบุ๊ก
เปิดเบรกเกอร์
วางพื้นแบบนี้หรือว่า
สังเกตนะครับ
ตั้งแบบนี้
วัดหัวเมนนะครับตัวนี้จะมีลายอยู่
ไม่รู้
เวลาเปิดนะครับ เปิดเบรกเกอร์ขึ้นมันต้องมีไฟนะสองฝั่ง
ยังไม่ได้รู้สึกอะไรใช่ไหม
ปรากฏว่าเวลาเปิดเบรกเกอร์แล้วมันไม่มีไฟนะครับอันนี้คือเป็น neutral นะครับ N นั่นเองฮะ อย่างเงี้ยผิดนะครับ
ปวดหลังไม่ขยับ
มันต้องเป็นไฟสองฝั่ง
เพราะว่าถ้าพิมพ์แบบนี้ก็ไม่น่าจะถนัดใช่ไหม
โอเค เดี๋ยวจะมาแก้ตรงนี้ก่อนนะครับไม่งั้นไม่ไหวนะครับ ไอคนที่มาทำแอร์ต่อไป มันจะอันตรายถึงชีวิต จุดอื่นไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคนี่ก็ต่อนะครับ สีฟ้าต่อกับสีเทานะ สีน้ำตาลต่อกระดำตัวข้างล่างเนี่ยนะ ลงมาเบเกอร์นี่นะ โอเค โอเคเปลี่ยนตู้ก็ระวังให้ดีครับเปิดก่อนคราวนี้ เปิดแล้วนะครับ ตรงนี้จะมีไฟข้างหนึ่งเหมือนกันนะครับ โอเคใช่ไหมเปิดเบเกอร์ขึ้นนะครับ ทีนี้ต่อเป็นสวิตช์นะครับโอเคต้องมีไฟสองฝั่งนะเวลาเปิดขึ้นถ้าเป็นต่อเป็นสวิตช์นะครับ ปิดนะครับปิดต้องดับข้างหนึ่งติด สว่างข้างหนึ่งนะครับ แต่เวลาเปิดขึ้นต้องสว่างสองด้านนะครับแสดงว่าต่อถูกนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นแค่สวิตช์นะครับ ตัวตัดช็อตไม่ช็อตอยู่ตัวนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ตัดไฟให้สำเร็จก่อน โอเคตอนนี้ก็มาดูข้างบนอีกทีนะครับ ต้องวัดไฟดูให้ดีกันนะ โอเค เช็คดูอีกทีนะครับโอเค ไปย้อนมาไม่มีแล้วนะครับ โอเค ปลอดภัยละ ถอดสายวัด โอเคครับ ตั้ง R คูณหนึ่งนะครับวัดแล้ว วัดคอมมอนสีขาวนะครับ นี่นะ แล้วก็ รันนะครับ สีน้ำตาลนะครับ ได้1โอห์มนะครับ โอเคต่อไปลอยออกจากคาปานะสายสีแดง สตาร์ทออกสีแดง แดงหรือสีชมพูนะครับตัวนี้ สตาร์ทอยู่ที่2โอห์มนะฮะ 2.5 โอห์มนะครับ โอเคมีโอห์มนะครับ โอเค ต่อไป ตั้งวัดคาปานะครับ ตั้งคูณ 1K นะครับ จะ 1K หรือ 10K ก็ได้นะครับ อันนี้มีอะไรขอให้รู้ว่าขึ้น จิ้มฝั่งไหนก็ได้นะครับ จิ้มเตรียมจิ้มขาแล้วก็ ดูว่าขึ้นไหมนะครับ เก็บบรรจุได้ไหมอ๋อไม่ขึ้นนะครับ หรือว่าขึ้นน้อยด้วย ไม่ใช่ ขึ้น ขึ้นแล้วค้างนะครับ ค้างนี่คือรั่วหรือช็อตเลยนะครับ ค้างไม่ได้นะครับปกติต้องขึ้นแล้วก็ลงนะครับเนี่ย ขึ้นค้างนี่ช็อตนะครับ สลับด้านนะครับ นี่คูณ 10K นะครับ นะฮะเก็บบรรจุต้องคลายบรรจุได้อันนี้ค้างตลอดคือ ช็อตนะครับ ตัวคาปาช็อต เดี๋ยวช่างแมวให้ดูตัว วานพี่จับให้หน่อยจับไว้ ตัวนี้เก่าเก็บนะครับโอเคเดี๋ยวให้วัดตัว ที่ของช่างแมวตัวที่เอาขึ้นมา ตัวนี้จะขึ้นเห็นไหม ขึ้นแล้วขึ้นสุดนะครับ ขึ้นสุดแล้วก็จะค่อยๆคลายบรรจุลงนะครับ ก็คือเก็บบรรจุแล้วก็คลายบรรจุได้นะ สลับด้านกันเหมือนกัน สลับด้านขึ้นสุดสเกลเลยนะครับ แต่สักพักก็จะค่อยๆลงนะครับเนี่ย ก็คือ ต้องเก็บบรรจุได้แล้วคลายบรรจุได้นะครับ ถือว่าดีนะครับโอเค ก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ดูนะครับ พอเราวัดโอห์มแล้ว คอมเพรสเซอร์ดีหัวละคอมน่าจะไม่มีปัญหานะครับ วัดโอห์มก่อนนะครับถ้าวัดโอห์มขดลวดแล้วไม่ขึ้นข้างใดข้างหนึ่งก็ต้องเช็คหัวหลักคอมอีกที อันนี้ขึ้นทั้งสองไอ้ทั้งสามเส้นแล้ว run ดีสตาร์ทดี common ดีนะครับ ถึงเปลี่ยนนะครับบางคน ไม่วัดเลยไปเปลี่ยนอย่างเดียวไม่ได้นะครับ
อาจารย์
โอเค
โดนใครกรีดมาด้วย
นะครับต่อแล้วนะครับ ฝั่งนี้ run นะสองเส้นน้ำเงินกับ เทาหรือน้ำตาลนี่ต่อรวมกันนะครับชมพูฝั่งหนึ่งสตาร์ท โอเคไม่มีกิ๊บแอมก็วัดโวลต์เอา ตั้ง 1,000 โวลต์นะครับโอเค วานที่เปิดแอร์ครับ เปิดเบเกอร์เปิดแอร์เดี๋ยววัดเช็คไฟอีกทีนะว่า line neutral ถูกไหม เพราะเมื่อกี้เรามีสลับเบเกอร์ด้วย ถ้าไม่ถูกค่อยแก้ตรงนี้เอานะครับ แก้ตรงสายไฟเข้า แต่นี้ให้ดูให้ใช้ได้ก่อน เปิดแอร์แล้วก็รอหน่วง3 นาที ตั้ง 1,000 โวลต์ AC นะครับเรื่องนี้จะวัดตรง capa เลยนะครับ วัดเฉลี่ยมนะตรงสายสีน้ำตาลนะครับเป็น ลายนะครับ โอเคถูกต้อง เป็นลายไม่ผิดนะครับ โอเค รอคำสั่งมาเลี้ยงคอยจุดนี้นะฮะ220รอวัดคำสั่งแม็กเงียบนะครับตัวนี้ ตั้ง250โวลต์ก่อนเดี๋ยวค่อยเช็คค่าปากที ค่าซ่อม โอเคนะครับคำสั่งคอยมาแล้วนะครับตรงนี้ จิ้มไว้เลยนะครับ โอเคมาแล้วแม็กเงียบทำงานนะครับ โอเคต่อไปเราจะมาตั้ง 1,000 โวลต์นะครับ วัดตรงแคปนะครับว่าทำงานหรือยังนะครับ ตั้งโวลต์สูงนะครับ โอเคขึ้นมา350 โวลต์นะครับ โอเค ตัว capa ทำงานแล้วนะครับ cap run ทำงานแล้วคอมเพรสเซอร์ทำงานแล้ว เพราะว่าเราวัดดูจากพัดลม ตอนนี้ทำงานนะฮะ boost ไฟขึ้นมาแล้ว start run เรียบร้อยนะครับ โอเค อุ้ยอีกวันนะครับ ยังไงก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับและชมงาน หรือว่าจะจับอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ ดูก่อน ลองวัดดูก่อนนะจะจับอะไรว่ามีไฟย้อนมีอะไรไหมนะครับ ไม่ใช่อยู่มือจับเลยนะครับโอเคตัวนี้ร้อนนะครับ โอเคประมาณนี้แหละครับ เมื่อกี้ช็อตเลยนะครับ